ขอบพระคุณคุณแม่หน่อยกับคุณพี่เอมมี่มากๆนะคะ ที่ป้อนผลไม้น้องช้างนะคะ สี่ถุงค่ะแตงโมหวานๆฉ่ำๆเลยครับพี่แดงครับกับลูกครับ ครับครับ พี่เขียนงาพี่แดงแตกหรืออะไรน่ะ แตกไหนล่ะ เนี่ยใหม่ๆเลยเนี่ย
มันขึ้นรถเมื่อกี้มันยังไม่แตกเลยเนาะ
อืม อ่ะป้อนเลยค่ะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่นะคะ แม่หน่อยแล้วก็ คุณพี่เอมมี่มากๆนะครับเอาไปเลยค่ะ แตงโมจัดไปให้เลยสี่ถุงนะคะ พี่เขียด กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะที่เมตตาเด็กๆนะคะ ขอบคุณที่เมตตาพี่พายแดนสยามคุณยายดอกแก้ว น้องกระชานะคะ แล้วก็พายพาโชคค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่หน่อยนะครับ
แม่หน่อย
คุณแม่หน่อยกับคุณพี่เอมมี่นะครับ
พี่เอมมี่
ที่เมตตานะครับมอบคะแนนให้กับพาโชคข้าชานะครับ ก็ได้จัดผลไม้มาแล้วนะครับ แตงโมนะครับ สี่ถุงนะครับ เดี๋ยวป้อนเลยนะครับป้อนเลยมาถ่ายใกล้ๆ ถ่ายใกล้ๆดูนะครับเด็กๆกินนะครับความอร่อยนะครับ แย่งกันเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ แม่หน่อยนะคะ แล้วก็พี่เอมมี่มากๆนะคะ
ระหว่างเดินทางกลับบ้านนะครับ หลังจากแห่เสร็จนะครับเดินยาวนะครับ
<laughs> เดินยาวห้าชั่วโมงนะคะ
เดินยาว
งานกดเหล็กมากวันนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับที่เมตตาเอ็นดูพาโชคกระชาครับ
ฝากช่องน้องด้วยนะคะ